แข่งที่หน้าบ้านอะ
เดี๋ยวแค่ไทยอยู่ไหนวะ
ที่เล่นเนี่ยคู่แข่งว่าใครอะที่แข่งหน้าบ้านอะบ้านญี่ปุ่น
น้องรู้ได้สุดไง
ตอนนี้นะคะแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่
นั่นอะไม้ฟืน
กำลังจะนอนไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เราก็มีกิจกรรมยามว่างมากมายก่อนนอนไม่ว่าจะเป็นการนวดถ้าสามารถสังเกตเห็นได้มันไฟมันมีความสว่างมากจริงๆตอนนี้พี่วิทย์กำลังนวดให้พี่แม็กอย่างเมามันนะคะ
โอ้ย
ฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะรู้ ในจุดนี้
โอ้ย
ถ้าเห็นท่าแล้วก็จะไม่คิดว่านวดอยู่อะไรอย่างนี้ สำหรับฝั่งทางนี้นะฮะได้นวดเสร็จไปแล้ว นะคิโมจิเดสกะ
เดี๋ยวขามึงแป๊บนึงนะแต่กูใช้ขาด้วยดีกว่า
มีความต่อไปจะเป็นการเหยียบนะฮะ เป็นวิชาสมัยโบราณนะฮะ
มันเหยียบว่าวันอุ้ยไม่เหยียบให้เรา
มาเหยียบด้วยมาตรงนี้ด้วย
ชื่อวิชาว่า
ละเอียด
นางยักษ์เหยียบธรณีนะฮะ
พันธุรัตน์ใครก็ชื่อพร
เนี่ยกูกดจริงนะแม่
สองเท้าเลย
ในนี้จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนื่องจากด้วยทั้งห้องมีไฟเพียงหนึ่งดวง สว่างมากนะคะ ฟังเสียงแล้วจะรู้ว่านวดอย่างมีความสุขมากจริงๆ
เกาเฟอร์
แล้วเราก็ขอราตรีสวัสดิ์ไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเราก็มาพบกับกิจกรรมวันพรุ่งนี้ต่อไปนะคะในวันต่อไปสวัสดี พี่น้อง ชาวไทย
บ๊ายบาย
บายบายนะคะ